ซื้อมาตั้งเยอะไหม
ผู้ต้องหาที่1คือนายกฤษเนี่ยเป็นคนเดินมาที่รถเอาเงินมาจ่ายทุกรายนะครับ โดยตั้งแต่แรกเราถามว่าจะเคลียร์เท่าไหร่เขาไม่ยอมบอกเลย เพราะว่าก็เหมือนกับว่าไม่อยากให้รู้ว่ายอดเงินทั้งหมดมันเท่าไหร่นะครับ ถ้ารอได้ก็รอนะครับ จนสุดท้ายนายกฤษก็เอาเงินมาให้ นะครับ โดยมีนะครับ นี่ครับนายกฤษนะครับ โดยมีผู้ต้องหาที่2ถึงผู้ต้องหาที่4นะครับคอยยืนคุมเชิงนะครับ ตามรถคันต่างๆนะครับ และหลังจากพอเราได้รับเงินแล้วก็สั่งชุดปฏิบัติการเข้าจับกุมทั้ง5รายนะครับ จากการจับกุมแล้วขยายผลไปในแต่ละรายนะครับ แล้วก็พบปืน2กระบอกนะครับ แล้วก็พบเงินสดที่ยังไม่ได้จ่าย เงินสดก็ตอนนี้ยึดอายัดไว้อยู่นะครับจำนวน 100,000 กว่าบาทนะครับ ที่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ ขณะนี้ก็เย็นก็มาทำการสอบสวนนะครับ ในเบื้องต้นผู้ต้องหา ให้การปฏิเสธ